ว่าไงลูก แอบมองแม่เหรอลูก แอบมองแม่ ขึ้นมาสิ มาขึ้นมา เร็ว ขึ้นมาข้างบนเปล่าล่ะ มาขึ้นมา อ่ะแม่ขยับขาแล้ว อ่ะขึ้นมา โดดมา เร็ว เร็วดิ ขึ้นมา เร็ว เร็วเร็วดิ จะขึ้นมาเปล่าเนี่ย มาเร็ว เร็วเร็วสิลูก ขึ้นมา ขึ้นไหม เร็ว เร็วสิ ขึ้นมาสิ เนี่ย ให้ขึ้นไม่ขึ้นเนี่ย แล้วมาแอบมองอะเนี่ย เอ๊ะแอบมองแม่ เอาขึ้นมาสิคะลูก มาเร็ว เร็ว มาเร็ว มา มา โดดขึ้นมา โดดขึ้นมา เร็วเร็วดิ โดดดิ เร็วเร็วเข้า เร็วดิ โดดขึ้นมา วาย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 ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นนะลูก ทุกวันเลย